เปิดราคาจักบาทแม่นี่
63,000ค่ะ
63,000 บาทราคาห้อง
ค่ะ
ประกันท้องกับพอนี่เนาะ
ค่ะ
กับพอนี่ครับพี่น้องHK 668ล็อกโคนะครับพอล็อกโคพี่น้องแม่ลูกนะครับเนาะ นี่ลูกเพิ่นมาพอดีพี่น้องโอ้ยเหลี่ยมตัวจัดจานเลยแม่ลูกโคมนี่เปิดจักบาทครับ
เปิดที่79,000ค่ะ
79,000 บาทราคาห้อง สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆเนาะครับเนาะอยู่กับน้องหน่อยสวัสดีครับน้องหน่อยสวัสดีครับน้องหน่อยนะครับพิกัดบ้าน
สวัสดีค่ะ
บ้านหัวดงนะครับตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้สิเปิดทั้งหมด2ชุดเนาะน้องหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
2โตนะครับแม่ลูกตัวหนึ่งตัวนั้นประกันทองพร้อม
แม่นค่ะ
ประกันทองพร้อมครับพี่น้องจึงให้กับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องครับแดงองค์ตรงเลยพี่น้องบ่าวจูนเห็นแล้วโอ้สุดยอดเลยเอาแม่ลูกก่อนเนาะเอาเงี้ยวหมาน
ค่ะ
<laughs> แม่ลูกนะครับเนาะ นี่ลูกเพิ่นมาพอดีพี่น้องโอ้ยเหลี่ยมโตจัดจานเลยแม่ลูกโคมนี่เปิดเจ้าบาทครับ
เปิดที่79,000ค่ะ
79,000 บาท
ค่ะ
ราคาห้องนะครับเนาะ ลูกตัวที่หนึ่งของเพิ่น แม่นบ่
ค่ะ
ลูกตัวที่หนึ่งของเพิ่นลูกพ่อใดนี่
KF68 ค่ะ
KF68 ใบนี้เนาะขออนุญาตเบิ่งใบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอกาเลตพี่น้อง KF68 มีใบมีหลอดถูกต้องหลอด KF68 นะครับเนาะ
ค่ะ
งัวคลอดตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมา
ค่ะ
เพิ่นบ่เขียนวันที่พี่น้องน่าสิบ่าวจุงกตีกุมภามีนาเมษาประมาณเกือบ3เดือนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
2 เดือนครึ่งนะครับแม่เพิ่นท้ายสูงประมาณ100เบิ่งเด้อพี่น้อง100เท่าใดเนาะเดี๋ยวบ่าวจูนเบิ่งดีๆก่อน ประมาณ100เอาผดเงียวซ้ำ <laughs> ขวัญอยู่มองนั่งทับครับเป็นงัว ไทยกลางผสมบามันนะครับ เกือบ145พี่น้องประมาณนั้นนะครับ145บวกลบนะครับให้นุ่มลูกนุ่มซีบ่มีติงคลิปหูดำหัวโหลนธรรมชาติครับลูกเพิ่นก็ย่างดีแท้ <laughs> ไม่แหลงแข้งแหลงแข้งโอ้ลูกเพิ่นเลียมโตจัดจานเด้พี่น้องเอ้าเบิ่งพอดีลูกเพิ่นมา เนี่ยไปบ้านนี้ <laughs> โอ้ยนะครับ แม่เพิ่นนะครับคลิปหูดำแข้งขาหนาขาดำโบเต็มพิกัดเลยชิดกระชับดีครับพี่น้องพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นนะครับเนาะขวัญอยู่หมองนางทับตะนอกใหญ่ตามสไตล์ไทยกลางบามันแดงจนกำพี่น้องนี่คือลูกสาวเพิ่นประมาณเกือบ3 เดือนเนาะน้องหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เกือบ3 เดือนนะครับ ขวัญอยู่หมองนางทับพอดีครับหลังเทียง จริงๆเพิ่นยืนงามเลยพี่น้องวังหันเพิ่นเชิดงามผัดมายืนนั่นตอนเขากล้องผัดเอาขาจุ่มกันย่างจักหน่อยในลูก <laughs> ใส่ได้เลยนะครับ
กินนม
หัวเนี่ยสิเป็นหัวโหลนธรรมชาติเนาะ
แม่นค่ะ
หัวโหลนธรรมชาตินะครับเนาะโอ้หนาสวยหยุด หยุดนั่นเบิ่งน้องเนื้อเอิกกว้างครับงัวแม่นี่ข้อสร้างงามเลยครับ งัวหูพร้อมนะครับ ใส่ได้เลยพี่น้องเลนกระบาวจูนอยู่วังหันนะครับเนาะโค่นหางถือว่าจับสูงชิดกระชับครับแข้งขาหน้าขาดำลำโตดีนะครับเลี่ยมโตงามเลยนะครับ 79,000 บาท
ค่ะ
ราคาห้องเนาะ
ค่ะค่ะ
ราคาห้องประกันตำหนิ ประกันตำหนิประกันทบประกันถอนเนาะ
ค่ะ
ประกันให้ทุกอย่างครับมีลูกเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ท้องว่างนะครับพี่น้องได้ไปก็ถือว่า
ค่ะ
แดงองค์ตรงเลย ตัวต่อไปครับบัน ตัวนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้เปิดจักบาทครับนี่ เปิดราคาจักบาทแม่นี่
63,000ค่ะ
63,000 บาทราคาห้อง
ค่ะ
ประกันท้องกับพอนี่เนาะ
ค่ะ
กับพอนี่ครับพี่น้องHK 668ล็อกโคนะครับพอล็อกโคพี่น้องผสมเมื่อวันที่10เดือน3ที่ วันที่3เดือน10 <laughs> วันที่3เดือน10ที่ผ่านมานะครับกำหนดคลอด เดือน7นี่นะครับเอาเดือนหน้านี่ตัวนี้
แม่นค่ะแม่น
แม่นบอ10เดือน7ก็แสดงว่า7เดือนกว่าล่ะ
แม่น
ประมาณ7 10 11 12 4 5 7เดือนเต็ม ประกันทอง7เดือนเต็มพี่น้อง 63,000 บาทเนาะ
ค่ะ
ราคาห้องนะครับสำหรับแม่นี่พี่น้องถือว่า แดงองค์ตรงเลยพี่น้องท้ายสูงเท่าใดนี่ น้องน้อยวัดระบ่140เท่าใด143บอกว่าหันที่เฮาวัดกันเนาะ
ค่ะค่ะ แม่นค่ะ
ประมาณ143บวกลบครับพี่น้องบ่ต่ำกว่า140แน่นอนลูกตัวที่2แม่นบ่
แม่นค่ะ
ตัวที่2ในท้องนะครับเนาะพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นครับแข้งขา ถือว่าสมส่วนโบเต็มพิกัดเลยพี่น้องเครื่องดำโค่นหางใหญ่นะครับเนาะ ชีดกระชับดีนมซีบ่มีติงนะครับใส่ได้เลยสำหรับแม่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวบาจูนยางออกมานี่ก่อน อันง้อน้อยเป็นไงย่างเลาะดีเลยพี่น้อง <laughs> ย่างเลาะเลงแข้งเลงแข้งนะครับ ขวัญอยู่มอง ได้นี่ นางทับอยู่บ่ อ๋อ แม่นพี่น้องอยู่หลังตะหนอกเลยนะครับคลิปหูดำแข้งขาหนาขาดำโบเต็มพิกัดเลย 63,000 บาท
ค่ะ
ราคาห้อง
ค่ะ
นะครับเนาะประกันทองก็พอล็อกโค SK 668ครับพี่น้อง7เดือนเต็มๆนะครับแม่นี่ใส่ได้เลยนะครับโอ้เขางามพร้อมเนาะ ใส่ได้เลยนะครับ บ่ประกันแค่ตัวผู้ตัวแม่ในท้องเนาะ
แม่นค่ะ
ใส่ได้พี่น้องสำหรับสาวนี่นะครับเนาะนี่คือ2ชุดนะครับที่น้องหน่อยเปิดให้พี่ให้น้องเบิ้งมือนี้นะครับเนาะถ้าพี่น้องสนใจให้โทรมาหาน้องหน่อยเบอร์โทรเบอร์หยังครับนี่ เอา
เบอร์โทร
ส่งเบอร์โทรมา ใส่ล่ะ 083 915 9688 083 915 9688นะครับเนาะ เบอร์นี้ save แล้วขึ้นไลน์เลย
ค่ะ
เนาะขึ้นไลน์เลยครับพี่น้อง ใส่ได้สำหรับแม่นี่นะครับมื้อนี้น้องน้อยนะครับ เปิดทั้งหมด2 ตัว2ชุด
สอง ค่ะ
มันยังพี่น้องเพิ่นตื่นกล้อง <laughs>
<chuckles>
เพิ่นตื่นกล้องนะครับอย่าหยอกกันนะครับ <laughs> เพิ่นตื่นกล้องพี่น้อง เบิ่งบ้านเนี่ย หนูบ่เข้ากล้องได้บ่ว่าซั่นหนูอยากอายเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยเอ้าบ่เป็นหยังสั่นกับปิดแมสละกัน <laughs> อยากอายผู้สาวโสด แม่นบ่
แม่นค่ะ
<laughs> ผู้สาวโสดเนี่ยพอบอกว่าผู้สาวโสดแม่นบ่คือตอบแห้ง <laughs> ตอบเสียงดังๆ <laughs> ว่าหันบอกออมๆอยู่พอบอกว่าผู้สาวโสดแม่นค่ะว่าซั่น น้องน้อยนะครับพี่น้องได้สนใจโทรมานะครับแม่นี่นะครับเดี๋ยวบ่จูนขออนุญาตนิดนึงนะครับทวนโอ้เบิ่งที่เพิ่นนั่นเหยียดใส่หลังเทียงทีเลยสูง143บวกลบครับ 69,000 บาทประกันทองก็พอลอโค SK668 ง่วงกำหนดคอร์ดก็คือวันที่10เดือน7นี่พี่น้อง อันเดือนนี้ก็เดือนหาเนาะเดือนหาแล้วเดือน6เดือน7อีก2เดือน โมเมนต์2เดือนพี่น้องอีกเดือนครึ่งบ่ง่ายๆซะถ้ากำหนดคอร์ดเพิ่นวันที่10นะครับเนาะ63,000 บาทแข้งขาหนาขาดำโบดเต็มพิกัดเลยครับ ไอ้คลิปหูดำนะครับคลิปหูดำนะครับใส่ได้เลยนะครับลูกที่2ในท้องเนาะ
ค่ะ
63,000 บาทคือราคาห้องสำหรับสาวนี่นะครับประกันทองโอ้น่าสิได้ตัวแม่ดอกมาเนาะ
แม่น <laughs>
<laughs> ในท้องแล้วกับแม่นี่นะมาอยู่กับแม่พอดีนะครับแม่นี่ ลูกสาวของกาเลตเนาะ
ค่ะ
KF68 ครับพี่น้องเลี่ยมโตถือว่าจัดจานเลยลูกสาวเพิ่นนะครับแม่เพิ่นนี่จะเป็นเขาหลุนหลุนธรรมชาติสูงประมาณ145บวกลบเพราะว่าเพิ่นสูงกว่าแม่วังหันเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
สูงกว่าแม่ประกันทองนะครับแล้วก็ลูกสาว KF68 พี่น้องแดงองค์ตรงเลย แข้งขาถือว่างามลูกเพิ่นกับเป็นหัวหลุนธรรมชาติคือกันนะครับได้แม่เพิ่นมาพี่น้อง
ค่ะ
เท่าไหร่ก็คือราคา
73,000โอ้ 79,000ค่ะ
79,000 79,000 FC ฟ้าวบอกเลย <laughs> วังหันเปิด 79,000 79,000 บาทคือราคาห้องนะครับเนาะถ้าพี่น้องท่านใดสนใจโทรมานะครับหรือสิมาเบิงตัวจริงก็ได้เนาะพิกัดบ้านหัวดงตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องทั้งหมด2ชุดงามๆแดงๆที่น้องหน่อยจัดมาให้พี่ให้น้องมื้อนี้ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องหน่อยเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามๆในมื้อนี้ครับเดี๋ยวในขอขายบ่
มันหลงกันกับตัวนั้น ค่ะ ขายค่ะ ขาย ในคอกก็ขาย
<laughs> ในขอกระขายพี่น้อง ต้องถามกันก่อนเด้อ
ต้องถามมันก่อน
<laughs> ในขอกระขายด้วยครับเนาะ แต่ว่ามีแต่งามๆพี่น้องในขอครับพี่น้องท่านได้สนใจนะครับติดต่อได้ทางเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ คลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องหน่อยเป็นอย่างสูงนะครับเนาะที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์ by หัวดงซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับน้องหน่อยสวัสดีครับ